เราทุกคนอยากเปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้ดียิ่งขึ้น บางคนก็คิดว่า
สงครามเท่านั้นที่เปลี่ยนแปลงโลกได้ แต่การเวลาผ่านไปกลายเป็นว่า
ผู้ชนะ
ผู้ชนะ
ย่อมก่อเวร
ย่อมก่อเวร
ผู้แพ้
ผู้แพ้
ย่อมจองเวร
ย่อมจองเวร
สันติภาพที่แท้จริง จึงไม่เคยเกิดขึ้นเลย
เราเปลี่ยนมาใช้วิธีให้รางวัลเพื่อจูงใจ แต่แล้วก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ
เราน่าจะหา วิธีที่ง่ายๆให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัย
และสามารถ ทำฝันให้เป็นจริง ฉันคิดว่า แค่เรา
หลับตา เบาๆผ่อนคลายสบายรวมใจหยุดนิ่งในศูนย์กลางกาย จนดวงตะวันสว่างใสเย็นภายใน ความสุขที่แท้จริงยังไม่มีได้ปาน
ความรักและหวังดี ต่อเพื่อนมนุษย์จะเกิดขึ้นเอง ความรู้สึกแตกต่างและขัดแย้งจะหมดไป พรุ่งนี้โลกก็เปลี่ยนแปลงแล้ว
ด้วยวิธีง่ายๆที่ใครๆนึกไม่ถึงเลย
ความสุขที่แท้จริงอย่างไม่มีได้ปา ความรักและหวังดี ต่อเพื่อนมนุษย์จะเกิดขึ้นเอง คลายสบายรวมใจหยุดนิ่งในศูนย์กลางกาย ดวงตะวันสว่างใสเย็นภายใน ความสุขที่แท้จริงอย่างไม่มีได้ปา
ความรักและหวังดี ต่อเพื่อนมนุษย์จะเกิดขึ้นเอง
หลับตา
เบาๆผ่อนคลายสบายรวมใจหยุดนิ่งในศูนย์กลางกาย จนดวงตะวันสว่างใสเย็นภายในความสุขที่แท้จริงอย่างไม่มีได้ปาน ความรักและหวังดี ต่อเพื่อนมนุษย์จะเกิดขึ้นเอง ความรู้สึกแตกต่างและขัดแย้งจะหมดไป พรุ่งนี้โลกก็เปลี่ยนแปลงแล้วด้วยวิธีง่ายๆที่ใครๆนึกไม่ถึงเลย เบาๆผ่อนคลายสบายรวมใจหยุดนิ่งในศูนย์กลางกาย จนดวงตะวันสว่างใจเย็นภายในความสุขที่แท้จริงอย่างไม่มีได้ปาน ความรัก ความรัก และหวังดี มนุษย์จะเกิดขึ้นเอง ความรู้สึกแตกต่างและขัดแย้งจะหมดไป พรุ่งนี้โลกก็เปลี่ยนแปลงแล้ว ด้วยวิธีง่ายๆที่ใครๆนึกไม่ถึงเลย ความรู้สึกแตกต่างและขัดแย้งจะหมดไป พรุ่งนี้โลกก็เปลี่ยนแปลงแล้วด้วยวิธีง่ายๆที่ใครๆนึกไม่ถึงเลย ด้วยวิธีง่ายๆที่ใครๆนึกไม่ถึงเลย
เรามาเพื่อพาเจ้าไป สู่จุดหมายชีวิต นิรันดร์ ชีวิตพ้นจากความฝัน เหนืออัศจรรย์ให้เจ้ามั่นใจ พ่อยืนอยู่ที่ตรงนี้มาสิคนดีทางนี้สดใส ลูกน้อยจงเดินก้าวไป และอย่าหวั่นไหว แม้มีขวากน้ำ ผู้ทองผู้เพชร ผู้พลอย กำลังรอคอยลูกจงอย่าครามก้าวเท้าซ้ายขวาติดตามโลกนี้งดงามยามที่เจ้ามั่นใจ ยามที่เจ้ามั่นใจ เรามาเพื่อพาเจ้าไป สู่จุดหมายชีวิต นิรันดร์ ชีวิตพ้นจากความฝัน เหนืออัศจรรย์ ให้เจ้ามั่นใจ มองดูพ่ออยู่ตรงกลางบนหนทางแห่งความสวย กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจ ก็ไปด้วยกัน กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจ ก็ไปด้วยกัน กำลังจะถึงเส้นชัย ถ้าเจ้ามั่นใจ ก็ไปด้วยกัน
อาสาสมัครเตรียมตัวกัน เธอพร้อมยัง ไปกัน มารับบุญกันเถอะ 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 มา เร บุญกันเถอะมารับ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 บุญกันเถอะไปกันเถอะไปกันเถอะไปรับบุญกันเถอะอย่ามัวชักช้ารีบไปกันเร็ว อ่าฮะอ่าฮะ mark จุด mark จุดมากันให้ทันพอเสร็จแล้วเราก็ไปวังคม โอ้โอ้โอ้คิดถึงไหมในช่วงที่มารับบุญนี้ถ้าคิดถึงเธอเองก็ต้องรีบนะมาเร็วมาอย่าให้พี่รอจน crazy รีบเตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวเรามารับบุญกันเถอะมาพัทวพัทวมาพัทวพัทวมาพัทวพัทวอ่ะ Info on tour มาพัทวพัทวมาพัทวพัทวมาพัทวพัทวอ่ะ Info on tour
คิดถึงไหมในช่วงที่มารับบุญนี้ถ้าคิดถึงเธอเองก็ต้องรีบนะมาเธอมาช่วยกันรับบุญหน่อย baby แค่มีเธอและฉันแล้วเราจะปลื้มไปด้วยกัน
มารับบุญกันเถอะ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 
ประนมมือเปล่งสาธุการด้วยดวงใจ โปรยดอกไม้ รับพระธรรมยาตรา
บนเส้นทางแห่งธรรมชัย งดงามสุดแสนล้ำค่า ขององค์พระมงคลเทพมุนี
กลั่นดวงใจให้ใสนิ่งเย็นในภายใน บูชาไป ด้วยปีติในฤดี
ศาสนาจะงามสูงล้ำพระธรรมคุ้มครองโลกนี้ทุกชีวีจะเข้าถึงพระธรรมกาย
ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานแห่งความดี
พุทธบุตรเนื้อนาก้าวสู่ธรรมวิถี
ประกาศชัยขององค์พระผู้ปราบมาร ปีติใจเหลือเกินที่ได้มาร่วมกันสืบสายธรรมะธรร ยาตราทางบุญผ่องใส โรยดอกไม้ด้วยใจศรัทธาสาธุการจากดวงฤทัยขอผลบุญให้ตามท่านไปที่สุดแห่งธรรม อานิสงส์บุญจงหนุนนำให้ชีวิต มีสุขี ร่ำรวยด้วยธรรมโสภา
ให้ชีวิตนี้รุ่งเรืองสดใส ดุจดอกไม้ที่น้อมบูชา
ขอโลกาจงงดงามด้วยศีลธรรม ธรรมยาตราเส้นทางพระผู้ปราบมารอนุสรณ์สถานแห่งความดี
พุทธบุตรเนื้อนาก้าวสู่ธรรมวิถี
ประกาศชัยขององค์พระผู้ปราบมาร ปิติใจเหลือเกินที่ได้มา ร่วมกันสืบสายธรรมาธรรมยาตราทางบุญผ่องใส โรยดอกไม้ด้วยใจศรัทธาสาธุการจากดวงฤทัยขอผลบุญให้ตามท่านไปที่สุดแห่งธรรม โรยดอกไม้ด้วยใจศรัทธาสาธุการจากดวงฤทัยขอผลบุญให้ตามท่านไปที่สุดแห่งธรรม โรยดอกไม้ด้วยใจศรัทธาสาธุการจากดวงฤทัย ขอให้เราได้ตามท่านไป ที่ แห่งธรรม
และการมาเกิดเป็นมนุษย์ของท่านและทีมงานเนี่ย ไม่ใช่เกิดขึ้นง่าย พญามารนี่กลัว กลัวนักหนาทีเดียว เพราะนั้นกีดขวางกันในการมาเกิด และการมาเกิดของท่านและทีมงานไม่ใช่มาเกิดเพราะหมดบุญ เหมือนเทวดาชาวสวรรค์ทั่วไป พอหมดกำลังบุญแล้วเนี่ยอยู่ไม่ได้ต้องลงมาเกิด แต่อันนี้ไม่ใช่ หาโอกาสที่จะลงมาเกิดเป็นมนุษย์เพื่อมีกายมนุษย์อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา แต่ก็มาไม่ได้ มาไม่ได้มานี่พยายามกันกันอยู่ตลอดเวลาแหละกันกันยาวนานทีเดียวแต่ถ้าหากเมื่อไหร่เราละเอียดกว่า เขากันไม่อยู่ ก็ถอยพรวดลงมา เกิดในมนุษย์แต่ลงมาเขาก็ระเบิดมันกระจายกัน กว่าจะเอามารวมกันได้นี่ ก็ต้องไปปะทะกันไปประมูลฤทธิ์กันสู้กัน เสียบุญเสียบารมีกันมากมายทีเดียวเนี่ยกว่าจะเอา ทีมงานมารวมกันได้ เหมือนพวกเรานี่แหละไม่รู้ตัว ว่ามารวมกันได้อย่างไร ซึ่ง ดูแล้วไม่น่าจะมารวมกันได้ต่างคนต่างก็เกิดกันคนละทิศคนละทาง กระจัดกระจายกันไปทั่ว ไม่น่าเชื่อมารวมกันได้ถ้าดูเผินๆแล้วแล้วก็ เรามารวมกันได้เพราะคนนั้นบอกคนนี้บอก ได้ยินเรื่องราวอะไรต่างๆนานา เกี่ยวกับเรื่อง การสร้างบารมีวัดพระธรรมกาย และก็เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องวิชาธรรมกายเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่ง บางคนก็ไม่รู้ก็ชวนมาก็มากันไป อยู่ไปก็เลยก็อยู่กันเลยตามเลยกันไป อย่างนี้ก็มีนะจ๊ะนี่เผินๆเราอาจจะเข้าใจกันอย่างนี้ ยิ่งบางคนยังไม่รู้ใหญ่เลยไปเกิดในที่ไกลๆ ถึงเวลาก็จับมารวมกับม้าก็อยู่กันไป แต่เรื่องที่มันลึกไปกว่านั้นก็คือ ผังเดิมมันต้องมารวมกัน ตอนลงมาเกิดนั่นน่ะ พอลงมาก็ถูกระเบิดก็จะกระจายกันไปทั่ว เวลาไปตามมารวมกันเนี่ยมันต้องสู้กันด้วยบุญญาฤทธิ์ พระกมารก็ต้องสู้กัน ผู้เลี้ยงผู้รักษานี่ ต้องสู้กันทีเดียวทุ่มละเอียดกันไปเลย คำว่าทุ่มละเอียดก็คือ ทุ่มบุญทุ่มบารมีไอ้ที่เขาขวางเขากันเอาไว้แค่ไหนเนี่ย ต้องสู้กันไปเลยเนี่ยเก็บกันไปปะทะกันไป พญามารก็จะระเบิดให้กระจายแล้วก็ตรึงเอาไปติด กะโหลกกะลาสารพัด